เสียงฮือฮาดังก้องทั่วโลกโซเชียลเมื่อประกาศออกมาว่าในค่ำคืนนี้จะมีการแข่งขันสุดพิเศษที่แฟนบอลทั่วประเทศต่างเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ การแข่งขันฟุตบอลรายการ เจ็ด เอช ดี คัพที่รวบรวมทีมโรงเรียนชั้นนำจากทั่วประเทศมาแข่งขันกันเพื่อชิงเกียรติยศและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของตนเอง โดยคู่ที่กำลังเป็นที่จับตามองที่สุดในรอบนี้ก็คือ หมอนทองวิทยา หรือที่แฟนๆรู้จักกันในฉายา รถขนฝัน พบกับ อบจ.ชัยนาท ทีมที่ถูกขนานนามว่า สู้สุดใจ สองทีมนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดาเพราะแต่ละฝ่ายต่างมีเรื่องราว ความฝันและแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้พวกเขามาถึงจุดนี้ สนามแข่งขันแน่นขนาดไปด้วยแฟนบอลทั้งสองฝ่าย ธงสีโรงเรียนถูกโบกสะบัดเสียงกลองและเสียงเชียร์ดังกระหึ่มจนบรรยากาศอบอวลไปด้วยความตื่นเต้น หมอนทองวิทยาในชุดสีเหลืองทองสดใสที่สื่อถึงชื่อทีม หมอนทอง ก้าวลงสนามด้วยความมั่นใจและรอยยิ้มที่แฝงความมุ่งมั่น ส่วนอบจ.ชัยนาทในชุดสีฟ้าครามอันเป็นเอกลักษณ์ เดินออกมาด้วยสายตาแน่วแน่พร้อมกับเสียงตะโกนของแฟนๆที่ตะโกนว่า สู้สุดใจไม่มีถอย การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเล่นเพื่อชัยชนะเท่านั้น แต่มันคือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรี ความภาคภูมิใจและความฝันของนักเรียนแต่ละคนที่ฝึกซ้อมอย่างหนักมาหลายเดือน บางคนต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อฝึกซ้อมก่อนเข้าเรียน บางคนต้องเสียสละเวลาพักผ่อนเพื่อวิ่งเพิ่มความฟิตหลังเลิกเรียน ทั้งหมดนี้เพียงเพราะต้องการเห็นชื่อโรงเรียนของตนเองอยู่ในประวัติศาสตร์ของฟุตบอล เจ็ด เอช ดี คัพ เสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันดังขึ้น หมอนทองวิทยาเริ่มต้นด้วยจังหวะการต่อบอลที่รวดเร็วและแม่นยำตามสไตล์ รถขนฝันที่เน้นการเล่นประสานแบบต่อเนื่อง ผู้เล่นหมายเลข สิบ ของหมอนทองวิทยาซึ่งเป็นเพลย์เมเกอร์คนสำคัญควบคุมจังหวะได้อย่างยอดเยี่ยม เขาผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทางกราบซ้ายที่สปีดวิ่งแซงแนวรับชัยนาทไปได้ก่อนจะเปิดเข้ากลางแต่กองหลังของชัยนาทยังไม่พลาด เคลียร์บอลออกมาได้อย่างเฉียบขาด ฝั่งอบจ.ชัยนาทไม่ยอมให้คู่แข่งครองเกมอยู่ฝ่ายเดียว พวกเขาใช้จังหวะสวนกลับที่อันตรายและรวดเร็ว หมายเลขเจ็ดตัวรุกของชัยนาทที่มีความเร็วเป็นอาวุธเด็ด พาบอลลากขึ้นมาอย่างมั่นใจก่อนจะซัดเต็มข้อแต่ผู้รักษาประตูของหมอนทองวิทยาซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องการอ่านเกมดีเยี่ยมพุ่งปัดไว้ได้อย่างสุดยอด เสียงเฮทั้งสนามดังขึ้นบางคนยืนปรบมือบางคนถึงกับตะโกนชื่อผู้รักษาประตูด้วยความตื่นเต้น เกมดำเนินไปอย่างดุเดือดนาทีที่ ยี่สิบห้า หมอนทองวิทยาได้ลูกเตะมุมจากทางขวา บอลถูกโยนเข้าไปตรงจุดอันตรายและมีผู้เล่นหมายเลข เก้า โขกเต็มศีรษะบอลพุ่งเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงาม เสียงเฮลั่นจากแฟนบอลหมอนทองวิทยาดังขึ้นทั่วสนาม ป้ายผ้าที่เขียนว่า รถขนฝันไม่มีวันหยุด ถูกชูขึ้นอย่างภาคภูมิใจทีมหมอนทองวิทยาขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ แต่ความเข้มข้นของเกมยังไม่จบเพียงเท่านั้น อบจ.ชัยนาทเริ่มปรับแผนใช้การบีบสูงและเพรสซิ่งตั้งแต่แดนหน้า ทำให้หมอนทองวิทยาเริ่มเสียจังหวะการเล่นไปเล็กน้อย นาทีที่ สามสิบเก้า เกิดจังหวะผิดพลาดจากกองหลังหมอนทองที่พยายามคืนหลังแต่แรงเกินไป ผู้รักษาประตูออกมาช้าทำให้ลูกบอลกลิ้งเข้าทางกองหน้าชัยนาท หมายเลข หนึ่งหนึ่ง ไม่รอช้าซัดเข้าไปอย่างเฉียบขาดสกอร์กลับมาเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง ก่อนหมดครึ่งแรก เสียงนกหวีดหมดครึ่งแรกดังขึ้นท่ามกลางเสียงพูดคุยของผู้ชมที่ยังไม่หายจากความตื่นเต้น บางคนยกนิ้วให้ชัยนาทว่าสู้สุดใจสมชื่อจริงๆ ขณะที่แฟนหมอนทองก็ยังมั่นใจว่ารถขนฝันจะกลับมาทะยานในครึ่งหลังได้แน่นอน นักพากย์บนช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดด้วยน้ำเสียงเข้มข้นเพิ่มอารมณ์ร่วมให้ผู้ชมทางบ้านราวกับอยู่ในสนามจริง เมื่อเริ่มครึ่งหลังหมอนทองวิทยากลับมาด้วยความกระหายชัยชนะอีกครั้ง พวกเขาเปิดเกมรุกอย่างต่อเนื่อง มีหลายจังหวะที่เกือบจะได้ประตูขึ้นนำ โดยเฉพาะลูกยิงไกลของหมายเลข แปด ที่พุ่งไปชนคานอย่างน่าเสียดาย ขณะที่ฝั่งชัยนาทเองก็อาศัยจังหวะสวนกลับและลูกนิ่งเล่นงานหมอนทองอยู่หลายครั้ง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงนาทีที่ เจ็ดสิบห้า เกมดูเหมือนจะจบลงด้วยผลเสมอแต่แล้วหมอนทองวิทยาก็ได้โอกาสทองเมื่อผู้เล่นของชัยนาททำฟาวล์บริเวณหน้าเขตโทษ ผู้เล่นหมายเลข หนึ่งศูนย์ ของหมอนทองยืนอยู่หน้าบอลเขาหลับตาสูดลมหายใจลึกก่อนจะปั่นด้วยเท้าขวา บอลโค้งข้ามกำแพงเข้าเสาแรกอย่างสวยงาม ชนิดที่ผู้รักษาประตูของชัยนาทพุ่งสุดตัวแต่ก็ไม่ถึงเสียงเฮกึกก้องจากแฟนบอลหมอนทองวิทยาดังจนสะเทือนพื้นสนาม รถขนฝันขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง ช่วงเวลาที่เหลือ อบจ.ชัยนาทไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาเร่งเกมเต็มที่พยายามบุกจากทุกทิศทุกทาง แต่แนวรับของหมอนทองวิทยาก็ยังเหนียวแน่น เล่นกันอย่างมีระเบียบและมีวินัย นาทีสุดท้ายของเกมผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาหมอนทองวิทยาเฉือนเอาชนะชัยนาทไปด้วยสกอร์ สองถึงหนึ่ง คว้าชัยชนะสุดมันท่ามกลางเสียงเฮของแฟนๆที่ทั้งดีใจและน้ำตาคลอ หลังจบเกมภาพที่เห็นคือความสวยงามของมิตรภาพ นักเตะทั้งสองทีมเดินเข้าไปจับมือและโอบไหล่กัน แม้จะมีน้ำตาจากฝั่งผู้แพ้แต่ทุกคนต่างได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมทั้งสนาม เพราะต่างรู้ว่าทั้งสองทีมได้สู้สุดใจจริงใจจริง ผู้จัดการทีมหมอนทองวิทยาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า เราภูมิใจในเด็กทุกคนเขาไม่ได้แค่เล่นเพื่อชัยชนะแต่เล่นเพื่อกันแอละกันเพื่อชื่อเสียงของโรงเรียนและเพื่อพิสูจน์ว่าความฝันสามารถเกิดขึ้นได้จากการทำงานหนักส่วนโค้ชของอบจ.ชัยนาทก็กล่าวอย่างภาคภูมิว่าแม้เราจะแพ้แต่วันนี้ลูกทีมของผมได้แสดงให้เห็นแล้วว่าความพยายามไม่มีคำว่าสิ้นสุดเราจะแข็งแกร่งขึ้นและกลับมาแน่นอน ในโลกออนไลน์แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอนทองรถขนฝันและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอบจ.ชัยนาทสู้สุดใจติดเทรนด์ทันทีหลังเกมจบคลิปไฮไลท์ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วบางคลิปมียอดวิวเกินล้านภายในไม่กี่ชั่วโมงคอมเมนต์จากแฟนบอลทั่วประเทศต่างพูดถึงความมันความเข้มข้นและจิตวิญญาณนักสู้ของนักเตะทั้งสองทีม บรรยากาศหลังเกมยังเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนักเรียนของทั้งสองโรงเรียนถ่ายรูปหมู่ร่วมกันบางคนแลกเสื้อบางคนเขียนข้อความให้กำลังใจบนลูกบอลที่ระลึกเป็นภาพที่อบอุ่นจนแฟนบอลที่อยู่ในสนามต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละฟุตบอลที่แท้จริง การแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้จบลงแค่ผลสกอร์แต่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนทั่วประเทศเห็นว่าความฝันสามารถขับเคลื่อนได้ด้วยความพยายามและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้รถขนฝันหมอนทองวิทยาได้พิสูจน์แล้วว่าความสามัคคีและความมุ่งมั่นสามารถพาไปถึงจุดหมายได้จริงส่วนสู้สุดใจอบจ.ชัยนาทก็ได้แสดงให้เห็นว่าความกล้าหาญและความเชื่อมั่นจะไม่มีวันสูญเปล่า แม้เสียงนกหวีดสุดท้ายจะดังขึ้นแต่เรื่องราวของแมตช์นี้ยังคงก้องอยู่ในใจแฟนบอลทุกคนความทรงจำขององค์การแข่งขันสุดมันระหว่างหมอนทองวิทยาและอบจ.ชัยนาทในศึก เจ็ด เอช ดี คัพจะถูกเล่าขานไปอีกนานในฐานะเกมที่สะท้อนพลังของเยาวชนความฝันและความหมายของคำว่าไม่ยอมแพ้อย่างแท้จริง